เออวันนี้กินข้าวกับ ปลาทูมัน แล้วก็ผัดกะเพราไก่ แตงโม มาแล้วลูกพร้อมยังลูกโอ้โหมากินข้าวกับพ่อมาโอ้โห ลูกเอ้ยพ่อก็หน้าเหมือนลิงลูกก็เหมือนน็อตสามหุนเอาเอาเอากินเลยเดี๋ยวพ่อจะพาไปจีบสาว เนี่ยเออพ่อเป็นเคยเคยเป็น เคยเป็นลิงมาก่อนพ่อก็ต้องกินแตงโมเอาลูกลูกกินแตงโมด้วยเอาเอาเอาแตงโมก็ข้าวอร่อยนะ เอาลูกจะมาหัวล่ออะไรเนี่ย โอ้โห พ่อก็เตี้ยลูกมันสูงได้ยังไงอะแล้วแม่ไปเอาใครหรือเปล่าเนี่ยไปไปไปเที่ยวกับใครหรือเปล่าเนี่ยเออเอากินกินกินดูโอ้โหมีไฝที่ปากเฮ้ยแสดงว่า เป็นคนขี้บ่นเนี่ยเนี่ย เอาเอา อืม อร่อยจริงๆอืมปลาทู อันนี้ก็ มันจะเยิ้มหน่อยเพราะว่ามันมีหนัง แตงโมเอ้าเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวพ่อตักให้ เดี๋ยวพ่อจะพาไปเล่นสาวนะ จีบสาวทุกคนน่ะหนุ่มมีสาวอยู่ จะบอกแม่นะ ถูกไหมเออ เฮ้ยนี่ว่ายอเลย อ๋อได้เว้ย